น้ำซอสแบบเข้มข้นมาก สวัสดีเจ้า วันนี้แม่กิ๊ฟก็จะพามาย่ามาม่าเกาหลีนะเจ้า เริ่มแรกนะเจ้าก็ตั้งน้ำให้เดือดก่อนเนาะ อันนี้ก็จะเป็นมาม่าเผ็ดเกาหลีแบบแห้งนะเจ้า นี่ซองดำนะเจ้า พอน้ำเดือดเสร็จแล้วแม่กิ๊ฟก็จะใส่เส้นลงไปเลยเจ้า ใส่เส้นเสร็จเนาะ ต้มไปสักกำแม่กิ๊ฟก็จะพลิกกลับด้านนะเจ้า เส้นมาม่าของเฮาก็จะเริ่มคลายตัวแล้วเจ้า เฮาก็ขี่กันแบบนี้เลยเจ้า พอเส้นสุกดีแล้วแม่กิ๊ฟก็จะปิดเตาเลยเจ้า นี่ ก็จะได้เส้นอันเหนียวนุ่มแบบนี้นะเจ้า นี่ โอเค จากนั้นแม่กิ๊ฟก็จะรินน้ำออกเนาะ พอรินน้ำออกเสร็จแล้วแม่กิ๊ฟก็จะคลุกด้วยซอสตัวนี้นะเจ้า อันนี้ก็จะเป็นสาหร่ายแล้วก็งาเอาไว้โรยหน้านะเจ้า พอใส่ซอสเสร็จแล้วเราก็คลุกได้เลยเจ้า พอคลุกเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้นะเจ้า อืม เดี๋ยวเรามาจัดใส่จานก่อนเนาะ แม่กิ๊ฟก็จะตักใส่จานเลยเจ้า จากนั้นก็โรยสาหร่ายกับงาขาวเจ้า นี่เจ้าก็เป็นอันเรียบร้อยพร้อมรับประทานนะเจ้า เดี๋ยวเราไปกินกันเลยเจ้า มา มากินกันเลยเจ้า มาม่าเผ็ดเกาหลียั่วๆเจ้า อืม อืม รสชาติเผ็ด แต่นัวกลมกล่อม อร่อย อืม มาม่าเผ็ดซองดำ อร่อยจริง เผ็ดแซ่บจี๊ด แต่มีความข้น น้ำซอสแบบเข้มข้นมาก เส้นยาว <laughs> ยาวจน เส้นเหนียวนุ่มมาก ความอร่อยของมาม่าเกาหลีจะอยู่ที่เส้นด้วยนะเจ้า เส้นเปิ้นจะมีความเหนียวนุ่มมาก อืม มีแคบหมูอยู่นอกเฟรม <gasps> อืม แม่กิ๊ฟก็กิ๋นอิ่มเรียบร้อยแล้วนะเจ้า มาม่าเผ็ดเกาหลีนะเจ้า เผ็ดสะใจ๋จริงๆ เผ็ดแบบเผ็ดออกหูเจ้า แรกๆก็บ่เผ็ด แบบมันแค่เผ็ด เผ็ดแบบนัวๆเหมือนมาม่าปกติ พอกิ๋นไปกิ๋นไปเผ็ดขึ้นมาติ๊กๆ แต่ลำ ลำแต๊ๆ สองดำนี่นะเจ้า เผ็ดนัวกลมกล่อมเข้มข้น เส้นเหนียวนุ่ม แนะนำเลย <laughs> วันนี้นะเจ้าแม่กิ๊ฟก็จะขอตัวลาไปก่อนนะเจ้า ฝากเพื่อนๆนะเจ้ากดไลค์กดแชร์นะเจ้า แล้วก็กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะเจ้า จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่กิ๊ฟเนาะ แม่กิ๊ฟก็กินมูมามกินผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะเจ้า ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชมนะเจ้า ขอบคุณมากๆเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย